สวัสดีค่ะเพื่อนๆยินดีต้อนรับสาวๆทุกๆท่านนะคะ เข้ามาสู่ช่อง YouTube Channel ช่อง Goods Mystore15 นะคะ ช่องที่แบ่งปันเรื่องราวเทคนิคการหาแฟนต่างชาติ การใช้ชีวิตและการทำงานในต่างแดนค่ะ ในหลายคลิปที่พิมพ์แนะนำออกไปนะคะ ในเรื่องของการหาแฟนหนุ่มต่างชาติต่างภาษาต่างๆนะคะ ทั้งคำเตือนและคำแนะนำก็ฝากสาวๆที่ตามนะคะ ให้แนะนำเข้าไปดูนะคะ เผื่อเราจะได้ไม่ต้องตกเป็นเหยื่อของสแกมเมอร์นะคะ วันนี้ก็ขอพูดประเด็นอื่นๆที่เกี่ยวข้องแล้วก็น่าสนใจนะคะสำหรับสาวๆที่กำลังมองหาหนุ่มๆกันนะคะ หัวข้อที่เราจะมาพูดถึงวันนี้ก็คือทัศนคติที่จะทำให้คุณพลาดฝรั่งอย่างไม่รู้ตัวนะคะ อันนี้นะคะในหลายคนเป็นนะคะ แล้วทีนี้ก็เหมือนมีทัศนคติด้านลบอะไรต่างๆนะคะ แล้วทีนี้ก็เข้ามาปรึกษาอะไรต่างๆ แล้วพิมพ์ก็เลยตัดสินใจที่รวบรวมมาพูดคุยให้สาวๆฟังนะคะว่า เรานะยังได้มีทัศนคติพวกนี้นะคะ เพราะว่ามันจะทำให้คุณพลาดฝรั่งโดยที่คุณไม่รู้ตัวนะคะ ข้อแรกที่เราจะมาพูดถึงนะคะว่าหลายๆคนนะคะมองว่าตัวเองนั้นแก่ แล้วทีนี้ก็คือกลัวว่าหาแฟนไม่ได้จะมีคนมาชอบเราไหมจะมีคนมารักเราไหมพี่บอกตรงๆนะคะว่าฝรั่งนะคะ ไม่ใช่ฝรั่งทุกคนที่จะมองหาแฟนเด็กๆแล้วก็ไม่ใช่ว่าเขาจะมองหาแต่กลุ่มสาวๆน้อยๆอะไรกันอยู่ที่แบบว่าอายุห่างกันมากๆในหลายคนนะคะฝรั่งหลายๆคนเขาก็เลือกที่จะชอบผู้หญิงในวัยใกล้เคียงกันอย่าง50 60อะไรต่างๆนะคะ พวกนี้ก็มีพิมพ์จะยกตัวอย่างในเพื่อนๆที่รู้จักนะคะตอนที่เขาแต่งงานนั้นก็คืออายุ53 52ปีกันแล้วก็คือคนพวกนี้ก็คือเขาก็แต่งงานกับคนในวัยไล่เลี่ยกันนะคะดังนั้นเงื่อนไขที่บอกว่าตัวเองแก่แล้วจะไม่มีคนมาชอบนี่อยากให้ตัดไปนะคะแต่ทั้งนี้นะคะพิมพ์ก็ต้องบอกไว้ก่อนนะคะว่าในกรณีที่เรามีอายุแล้วและนี้เราก็ต้องหาคนวัยใกล้เคียงกันและเราก็ต้องแบบ ภาษาก็ต้องโอเคนิดนึงเพราะว่าเวลามาใช้ชีวิตในต่างแดนนั้นบางครั้งมันก็จะมีอุปสรรคอะไรต่างๆด้วยนะคะแต่หากในกรณีที่อาศัยอยู่ที่เมืองไทยนั้นก็คือไม่มีปัญหานะคะเพราะว่าเราใช้ภาษาไทยเป็นหลักอยู่แล้วนะคะในเรื่องของความแก่นั้นฝากสาวๆนะคะว่าอย่าตระหนักอย่าตกใจไปนะคะว่าเราจะหาคู่ไม่เจอนะคะเราหาเจอแน่นอนหากเราตั้งใจที่จะหานะคะ หัวข้อต่อมานะคะในเรื่องของที่แบบหลายๆคนก็คือประหม่าว่าเราเป็นแม่ม่ายลูกติดแล้วจะมี หนุ่มๆมาชอบเราไหมอะไรเงี้ยพี่บอกนะคะว่าโดยสังคม ไทยนะคะคือในหลายๆคนนั้นก็คือหากกรณีที่เราเป็นแม่ม่ายเรามีลูกติดอะไรต่างๆนี่คือจะมีปัญหาการหาแฟนมากในหลายคนก็คือหาแฟนไม่ได้เพราะว่าเขารังเกียจอะไรเงี้ยว่ามีลูกติดแต่ในวัฒนธรรมต่างประเทศนั้นนะคะก็คือความทัดเทียมมันเท่ากันนะคะเนื่องจากว่า คนที่เป็นแม่ม่ายลูกติดนั้นก็แบบว่าเสมือนกับคนที่แบบว่าเป็นสาวกันอยู่ในหลายๆคนนะคะ อย่างเพื่อนพิมพ์ที่รู้จักบางคนม่ายลูก3ลูก4กันอะไรเงี้ย ก็ได้แต่งงานกันหลายคนกับหนุ่มที่แบบเป็นหนุ่มเพียวๆเลยนะคะ หนุ่มที่ไม่ผ่านการแต่งงานไม่มีลูกอะไรเลย ดังนั้นนะคะว่าเราอย่าได้ประมาทไปนะคะ แต่ว่าขอให้เราเป็นคนซื่อสัตย์และจริงใจนะคะ บอกว่ามีลูกก็คือมีลูก อย่าได้โกหกว่าไม่มีอะไรต่างๆนะคะ ดังนั้นเรื่องลูกติดเรื่องอะไรนี่คือไม่ใช่ปัญหาสำหรับชาวต่างชาตินะคะ แต่ทั้งนี้พิมพ์ก็บอกนะคะว่าทัศนคติของคนแต่ละคนไม่เหมือนกัน ในบางประเทศนั้นก็คือเขาจะมีไลฟ์สไตล์ที่คล้ายๆกัน ความคิดไอเดียต่างๆจะเหมือนกัน แต่ในอเมริกานะคะ เนื่องจากเป็นหลากหลายเชื้อชาตินะคะ ดังนั้นก็คือต้องขึ้นกับเคส by เคสนะคะ ต้องคุยกับผู้ชายที่คุณคุยด้วยนะคะ ว่าเขาโอเคไหมเขาโอเคก็เดินหน้าคุยกันต่อไปคบหากันดูใจไปนะคะ ข้อต่อมานะคะ หลายๆคนมองว่าตัวเองไม่สวยไม่ใช่สเปคฝรั่ง พิมพ์บอกตรงๆนะคะ ว่าหากใครเจอหน้าพิมพ์ไม่มีใครคิดว่าพิมพ์จะแต่งงานกับฝรั่งด้วยซ้ำเวลาที่พิมพ์กลับบ้านนะคะ ก็คือมีแต่คนตกใจว่ามันใช่หรือเปล่าอะไรเงี้ย คือฝรั่งตรงๆนะคะ เลยเขาไม่มีสเปคนะคะ ฝรั่งไม่มีสเปค เมื่อก่อนที่แบบว่า หลายๆ10 ปี 20 ปีที่แบบว่าสาวๆที่แต่งงานก็จะมีผิวที่เป็นสีแทนหรือว่าผิวสีคล้ำนิดนึง แต่ตอนนี้โลกมันเปลี่ยนไปแล้วมันไม่ใช่ เพราะเมื่อก่อนนั้นก็คือว่า มันไม่ค่อยมีตัวเลือกเยอะอะไรอย่างเงี้ย ฝรั่งเขาก็เลยเลือกคนที่เขา ชอบเขาแล้วเขาก็ผู้หญิงก็ชอบเขา แต่ในโลกปัจจุบันนี้นะคะ คือเพื่อนๆพิมพ์นะคะ ที่เป็นอาตี๋อาหมวยกันเยอะมากนะคะ บางคนก็หมวยจ๋ามาเลยนะคะ ก็คืออย่างที่บอกนะคะว่าเขาไม่มีสเปค เราไม่จำเป็นต้องสวยในสายตาคนไทย แต่ว่าเราสวยในสายตาต่างชาติก็โอเคแล้วนะคะ ก็ขอให้เราเป็นคนดีหรือว่า มีไลฟ์สไตล์ที่เข้ากันได้นะคะ ฝรั่งเขาก็โอเคนะคะ ความสวยความไม่ใช่สเปคนี่มันเป็นประเด็นรองลงมาที่เขามองนะคะ เขามองด้านจิตใจแล้วก็ความรู้สึกมากกว่านะคะ อันต่อมานะคะที่พิมพ์อยากจะพูดมากก็คือเรื่องของการพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ ในหลายคนนะคะก็คือ อยากหาแฟนฝรั่ง อยากหาแฟนต่างชาติมาก ทำยังไง เพราะว่าพูดภาษาอังกฤษไม่ได้เลยอะไรเงี้ย พิมพ์บอกตรงๆนะคะว่า ด้วยความห่วงใยนะคะ ว่าอย่างกรณีที่เรามีแรงบันดาลใจอะไรก็ตามนะคะ แบบว่าเราอยากที่จะประสบความสำเร็จ เราอยากที่จะหาแฟนต่างชาติ เราอยากจะย้ายตัวเองมาอยู่ต่างประเทศ เราอยากจะทำมาหากิน อยากจะทำงานมีเงินส่งเสียครอบครัว เมื่อเรามีแรงบันดาลใจที่เราจะทำอย่างนั้น คุณก็ต้องมีแรงบันดาลใจที่จะฝึกฝนภาษาของคุณเช่นกันนะคะ หากผู้ชายที่เขาชอบคุณนะคะ แล้วก็เขารักคุณนะคะ เขาก็คือบางคนนะคะ support ให้เราไปเรียนภาษาเพิ่ม ให้เราตั้งใจเรียน ให้เราฝึกฝน และการฝึกฝน การใช้ภาษาอังกฤษอีกทางหนึ่งก็คือการฝึกฝนจากเว็บเดทออนไลน์นะคะ และทาง YouTube ที่มีวิดีโอสอนฟรีเยอะแยะนะคะ ฝากสาวๆนะคะ ว่าอย่าเพิ่งกลัวว่าคุณพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ แล้วคุณจะหาแฟนไม่ได้ ขอคุณตั้งใจฝึกนะคะ แล้วก็ ฝึกไปเรื่อยๆสักพักภาษาคุณก็จะพัฒนาขึ้นมานะคะ พิมพ์บอกก่อนนะคะว่าพิมพ์รู้จักพี่คนหนึ่งนะคะ คือ เขาพูดภาษาอังกฤษไม่ค่อยได้เลยนะคะ แทบจะไม่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเขาก็ฝึกฝึกแล้วก็ฝึกมาเรื่อยๆ จนแบบประสบความสำเร็จและได้แต่งงานมาอยู่ต่างประเทศนะคะ ใช้ชีวิตต่างประเทศแบบว่าทำงานทำการมีเงินมีทองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ฝากสาวๆไว้นะคะ ว่าหากอยากมีแฟนฝรั่งเป้าหมายชัดเจน เขียนตัวอ้วนๆไว้แล้วก็ฝึกภาษาอังกฤษ เพื่อที่จะได้สื่อสารแล้วก็หาแฟนได้นะคะ อันต่อมานะคะที่พิมพ์จะพูดก็คือบางคนนั้นรู้สึกว่าต่ำต้อยหรือว่าอะไรเรียนมาน้อยอะไรสู้กับคนที่เขาเรียนมามากกว่าไม่ได้ คือพิมพ์บอกก่อนนะคะว่าหากกรณีที่เราหาแฟนนะคะในเรื่องของการชนชั้นวรรณะนะคะ ในหลายๆสังคมนั้นเขาไม่เป็นนะคะในต่างประเทศนะคะไม่เป็น ก็คือเขาไม่สนใจหรอกว่าเราจะเรียนมาน้อยหรืออะไร ขอให้แบบว่าเรา เอาใช้ชีวิตด้วยกันได้อะไรเนี้ย มีวิถีชีวิตที่แบบเข้ากันได้อะไรเงี้ยมันก็โอเคนะคะ ต่อให้เราเรียนมามากหรือว่าเรียนมาน้อยมันก็ไม่ใช่ประเด็นสำคัญ แต่ทั้งนี้นะคะพิมพ์บอกเสมอว่าเรานั้นจะต้องพร้อมสำหรับการเรียนรู้นะคะ อย่างกรณีที่แบบว่าเรามาอยู่ต่างประเทศแล้ว สามีแบบว่าหากกรณีได้สามีที่เขามีการศึกษาดีอะไรเงี้ยก็ส่งเสียให้เรียน ก็คือให้เรียนเพิ่มศักยภาพเพราะว่าบางคนนั้นเขาก็ปรารถนาที่จะให้แฟนเขานั้นเข้ามาทัดเทียมกันอะไรต่างๆนะคะสาวๆก็คือจะต้องมีความมุ่งมั่นแล้วก็ตั้งใจเรียนนะคะอันนี้ก็ฝากไว้นะคะ ว่าประเด็นนี้คือตัดออกไปได้เลย ในหลายคนอาจจะรู้สึกว่าเราจะสู้คนที่เขาเรียนมามากกว่าภาษาเขาดีมากกว่าไม่ได้ อยากจะบอกนะคะว่าเราขอให้เราแบบว่ามีความตั้งใจมีความฝึกฝนในด้านภาษา อะไรมันก็จะดีขึ้นเองนะคะ วันนี้เราก็มาคุยกันคร่าวๆประมาณนี้นะคะ ก็ฝากสาวๆกด Subscribe ติดตามกันได้นะคะ ทางช่อง Goods Mystore15 นะคะ เราก็อย่างที่บอกนะคะ ทุกๆ ครั้งที่พิมพ์พูดเรื่องวิดีโอนะคะ ก็คือพิมพ์บอกเสมอว่าการเล่นเว็บเดทออนไลน์นั้นเล่นอย่างมีสติมีความ strong แล้วก็ยืนอยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริงนะคะ โลกออนไลน์กับโลกความจริงไม่เหมือนกัน 50-50 นะคะ อย่าทุ่มเทหัวใจมากเกินไป มันจะได้ไม่ทำให้เราเจ็บปวดมากค่ะกรณีที่เราผิดหวังมานะคะ ก็มาเจอกันในคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ